สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้ภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้างนะ โอเค ที่เห็นเด่นๆนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนนี้ค่อนข้างที่จะอยากจะแยกตัวออกจากสังคมเนาะ ชอบความสันโดษ แล้วก็อาจจะมีความเชื่องช้าหรือมีความเครียดอะไรบางอย่างนะที่อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักเนี่ยก็ไม่ต้องถามถึงนะ มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ของคนโสดอะถ้าคนที่ยังโสดเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่เราอาจจะยังไม่ได้อยากลงหลักปักฐานกับใครเป็นพิเศษ หรือว่าถ้าเข้ามาเนี่ยโอเคมันมีไพ่ที่ดูเหมือนกับว่าเราอาจจะอยากคุยกับใครสักคนนึงแต่เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากๆอะนะคะ อีกอย่างนึงอาจจะหมายถึงว่า มันเป็นไพ่ของการปลีกตัวปลีกวิเวกนะ ถึงแม้ว่าจะมีใครเข้ามาแล้วเราก็อาจจะยังรู้สึกว่า บางคนเนี่ยมันถูกตาต้องใจอะไรอะเห็นปุ๊บแล้วมันรู้สึก spark กัน แต่เรารู้สึกว่า ไม่อะกลัวนะ บางคนมีความกลัวเหมือนแบบมันเคยผิดหวังมาแล้วอะในอดีตที่ผ่านมาอย่างนี้ก็ได้นะ กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการที่จะแบบต้องไปยึดติดกับใครสักคน กลัวการที่จะต้องแบบไปคลั่งรักแบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว อันนี้คือเป็นการอ่านรวมๆเฉยๆนะ คนที่มีคู่หรือคนที่มีคนที่ดีลอยู่แล้วอะค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะ บางคนก็ทะเลาะกันยิ่งใหญ่ <laughs> เล่นเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของทัศนคติมุมมองเนี่ยทั้งหมดเลย แต่เราก็ยังได้ไพ่ของคนคู่กันอยู่ทั้ง King of Swords แล้วก็ Queen of Swords นะคะ คนสองคนนี้เป็นคนที่มีความหัวดื้อหัวรั้น เป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฏฐิ มีความคิดที่เป็นของตัวเอง ทัศนคติทุกอย่าง คือคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นมันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มในอนาคตอะค่ะ ถ้าคนโสดน่ะ อีฟมองว่าถึงแม้จะมีคนเข้ามาเนี่ย มันมีแนวโน้มที่ยังจะโสดต่อไปในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะ แต่มันเป็นการโสดที่เรา พิจารณาดูอะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆอะนะ อีฟมองว่ามันไม่ใช่การโสดแล้วเราจะแบบรู้สึกเหงาอะไรขนาดนั้น เพราะตัวตนของเราเองอะ เราก็แค่อยากอยู่เงียบๆเฉยๆอะ ไม่อยากปวดหัว ไม่อยากวุ่นวายกับอะไรทั้งนั้นน่ะนะคะ เราเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพวกปาฏิหาริย์ มิราเคิล อะไรเงี้ย ว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเราแนวโน้มในความ ไพ่จบอะ คือเราค่อนข้างมั่นใจว่า เฮ้ย เราไม่ใช่คนแบบ ไม่มีคู่หรือว่าขาดความรักไม่ได้ขนาดนั้น แต่มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะของเรา คือเรามีความเชื่อ เรามีความศรัทธาว่ามันจะจบลงเอยได้ด้วยดี แม้กระทั่งคนมีคู่เองอะนะ ถึงว่าตอนนี้มันจะยังทะเลาะกัน หรือความรักมัน drop ลงจากเดือนที่แล้วหรืออะไรก็ตามอะแต่เราเหมือนค่อนข้างที่จะมีความเชื่อแล้วก็ในความเป็นครอบครัวนะ โดยเฉพาะคนที่แบบมีสถานะชัดเจนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแฟนกันแล้วชัดเจนอะ คือยังไงครอบครัวมันก็เป็นครอบครัวนึกออกไหม เดี๋ยวทีนี้ลองไปดู ขยายสถานะของคนที่มีแฟนกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ไปดูกัน คนมีคู่มีแฟนแล้วเป็นไงนะเดือนนี้ The Fool True Love ก็ขึ้นนะคะ จริงๆมันก็ยังมีไพ่ดีๆขึ้นอยู่แต่ตรงนี้โชว์ให้หน่อย นะ You deserve love heart to heart conversation แล้วก็ true love นะคะ คือเหมือนกับบางคู่เนี่ยอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเราเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะ มีเรื่องทะเลาะหรืออะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนเรา กลับมาเรียนรู้มาเริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่จุดสตาร์ทอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งการเริ่มต้นตรงเนี้ยในบางกรณีบางมุมมันอาจจะหมายถึงว่ามันไม่มีอะไรคืบหน้า มันไม่ตื่นเต้น มันไม่หวือหวา มันไม่เป็นดั่งใจที่มันควรจะเป็น การที่เป็นไพ่พระออกมาเนี่ย มันไพ่พระคือความสงบสันติภาพ อยู่ในร่องในรอย อยู่ในกฎระเบียบ คือมีสติอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็ไพ่ใบนี้มันออกมา มันหมายถึงจริงๆที่เราทำแบบนี้เราก็อาจจะไม่ได้มีความสุขกับมันอะ มันค่อนข้างอึดอัดในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แต่มันก็คือ best way แล้วที่เราจะแบบเหมือน keep calm อะ ไม่ทะเลาะไปมากกว่านี้นะคะ เนี่ยมันมีไพ่แบบทะเลาะ มันมีไพ่ของการ ผิดใจกันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็พยายามมองโลกให้มันเป็นแง่บวก พยายามเป็นแม่พระ พยายามเป็น the world เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นไป แล้วพยายามจะใช้เหตุผล heart to heart conversation นะคะ นะ เพราะยังไงเราก็รู้ว่าเราขาดเขาไม่ได้อะ คือเราคิดแล้วว่าคู่ของเราหรือคนของเราคนนี้ไม่ว่าจะทะเลาะกันจะผิดใจกันสักเท่าไหร่อะ เราก็ยังรักเขาอะนะคะ เดี๋ยวทีนี้ลองไปดูความรู้สึกของคนรักบ้างสิ คือดูแล้วเดือนนี้เราอาจจะ ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอะ มันดีนะ รอบเอาแบบสรุปทั่วๆไปมันค่อนข้างดี แต่ว่า หลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่เป็นไปดั่งใจที่เราอยากให้มันเป็นสักเท่าไหร่อะ อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ มี miracle ที่ทำให้แบบ เราสามารถแบบเป็น10เหรียญได้เลยอะ คือมีความสุขสมบูรณ์ perfect ได้เลยอะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคนคนนั้นเขาคิดยังไง Judgment คนของเราอะเป็นคนลึกลับซับซ้อนเหมือนกัน คนพิจิกอะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนอยู่แล้ว แต่มาดันมาเจอคนที่เขาก็ลึกลับซับซ้อนเหมือนกัน เอาแน่เอานอนไม่ได้ อย่างเงี้ยนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย เพราะฉะนั้นมันอาจจะมี ปัญหาในเรื่องของการมีคนเข้ามาจุกจิกหรือวอแวร์กับเขาอย่างเงี้ยก็ได้นะ สิ่งที่เขาคิดเนี่ย ดูว่าเขาก็อยากได้ความเป็นครอบครัวเหมือนกันนะคะ คือเหมือนกับ จากก่อนหน้านี้ที่เคยนิ่งเงียบไปเนาะ จากภาพไพ่ที่เป็นพื้นดวงที่อีฟอ่านอะค่ะ อาจจะนิ่งเงียบไป แต่เขาก็พยายามที่จะพุ่งมานะ พุ่งเข้าหาเราเพื่อมาสร้างความเป็นครอบครัวก็ได้ บางครั้งเขามีความลังเล เอาแน่เอานอนไม่ได้ คือทำตามอารมณ์แบบเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มีเสน่ห์ คนเข้าหาเขาเยอะ แต่ถึงยังไงอะเขาก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนเราเป็น number one ของเขาในตอนเนี้ยนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกอะนะ เขาก็พยายามที่จะปรับเข้าใจแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เรามา มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ ชาวพิจิก จริงๆ อีฟมองว่ามันก็ ไม่ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ได้คิดเห็นตรงกันมากกว่า เพราะความที่ทัศนคติต่างกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าแนวโน้มในอนาคตเป็นไงนะคะ Wheel of Fortune อะ ความลับสวรรค์ Let go of control issue Getting to know each other และ soulmate นะคะ มองว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันอาจจะทื่อๆนะคะ <laughs> ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคาดหวังต้องสวีทหวาน เปิดตัว โชว์ตัวนะ มันยังมี เรื่องของการเงินการงานหน้าตาทางสังคมหรืออะไรก็ตามที่มันจะต้องไปโฟกัสไปทำตรงนั้นให้มันดีที่สุดก่อน ในสำหรับบางคนที่มีคู่ที่เป็นคนในเครื่องแบบราชการอะไรพวกเนี้ย ในเรื่องหน้าที่การงานหรือตรงนั้นนะ เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็ให้ความสำคัญกับมันมาก เพราะงั้นน่ะแนวโน้มในอนาคตอะค่ะ เรามีโอกาสเหมือนกันที่จะมีความน้อยอกน้อยใจ มีความคิดมากในความสัมพันธ์นี้ว่าทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนหรือไม่ทำอะไรให้มันแบบ เหมือนเปิดตัวเราอะนะ แต่ Wheel of Fortune บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเอง แต่ไพ่ Wheel of Fortune มันก็เป็นไพ่ความลับสวรรค์เหมือนกันว่าเขาก็ไม่ได้บอกมาตรงๆว่ามันจะ turn out ออกมาเป็นแบบดีเลยไหม หรือว่าจะต้องเจออุปสรรคอะไรอีก แต่ที่แน่ๆเราน่าจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจคนรักในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะ เขาก็บอกว่าให้ let go of control issue นะคะ อะไรปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆให้มองข้าม ถ้ามองข้ามได้ก็มองข้ามไป getting to know each other พยายามเข้าใจกันละกัน เขาคนนี้เข้ามาเพื่อเป็น soulmate ของเรานะ เราอาจจะเรียนรู้แล้วก็ได้อะไรจากความรักครั้งนี้เยอะอยู่นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะ ยังไงไพ่จบมันก็ยังเป็นไพ่ที่สวยอยู่นะคะ ระมัดระวังความทัศนคติไม่เข้ากันตรงนี้แหละนะ เรื่องไหนปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปจะได้ลดปัญหาเรื่องการทะเลาะกันนะคะ ต่อมาไปดูสถานะของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะกันบ้าง ระวังนิดนึงว่าคนคนนี้อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว คนที่เราไปดิวด้วยนะคะ เขาเข้าใจยากอะ เนี่ยถึงบอกว่าบางทีนะ คืออีฟว่าคนพิจิกอะเป็นคนที่เข้าใจยาก ลึกลับซับซ้อน มีหลายมุม แล้วดันไปเจอคนที่เป็นแบบเราอะ มันจะหงุดหงิดมาก เพราะว่าตัวเราเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเลยอะ เราจะต้องไปเข้าใจคนอื่นอีกนะคะ แต่คนคนนี้เขาก็พุ่งมาเร็วนะ แต่ความรักความสัมพันธ์ที่เขาให้อะ เขาเป็นเด็กถือดาบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาแสดงออกบางครั้งมันเหมือนกระตือรือร้น แต่บางครั้งเขาก็เหมือนที่จะละเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูดีๆหน่อย อย่างที่บอกไปว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่เขาอาจจะมีคนในใจแล้วมันยังเคลียร์ไม่ได้ หรือว่าเขาก็ยังมีความโลเลในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อแล้วคนคนนี้เขาคิดยังไงกับเราณตอนนี้ มีอายุต่างกันเยอะหรอ บางคนนะ บางคู่มีความต่างในเรื่องของอายุค่ะ นะ หรือบางคนเนี่ยพอเจอกันแล้วมันรู้สึกคุ้นชินคุ้นเคยสบายใจอะที่จะคุยสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ได้ แต่ดูแล้วคนคนนี้เขายังมีความลับอะไรบางอย่างที่เขาไม่บอกเรานะ เพราะมันเป็นไพ่7มาขอโทษค่ะ 7 ดาบ คือการปิดบังซ่อนเร้นมีความลับนะ เนี่ยเขาพยายามควบคุม control ไม่ให้ความลับมันรั่วไหลออกมา หรือเขาอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยความเป็นตัวของเขาเองออกมาให้เรารู้ทั้งหมดอย่างเงี้ยก็ได้ นี่ก็เป็นความลับสวรรค์เหมือนกันเหมือนเมื่อกี้เลยอะเห็นไหม เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในตอนต่อไป แต่อีฟมองว่าสำหรับคนโสดเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วในช่วงเนี้ยคือเราไม่ค่อยอยากจะไปอะไรกับความรักมากอะค่ะ เราเป็น hermit อะ เรา happy ที่จะอยู่แบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ถ้าเราจะลองคบลองคุยกับคนนี้ดูอะค่ะ ไปดูต่อว่าแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นไงต่อไป น่าจะ ได้คุยกันไปอีกไหม The Sun Forgive and learning Pay attention to the red flag และ flirt คิดว่านะในจังหวะที่เราคิดว่าเฮ้ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะเป็นไปไม่ได้หรอกก็ให้มันเป็นไปได้เท่าที่มันเป็นไปได้แล้วกันหมายถึงว่าถ้าเขาเข้ามาคุยเราก็คุยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรับฟัง อยู่เป็นกำลังใจเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยนะมี pay attention to the red flag มาด้วย forgive and learning อะเหมือนเขาอาจจะต้องการกำลังใจไหมหรือเขาเคยทำอะไรผิดพลาดไม่ถูกใจเราอะนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึงแต่ก็มี flirt ออกมาในใบสุดท้ายแล้วก็เป็น tower แล้วก็เป็น The Sun น่ะอีฟมองว่าอะไรที่มันเคยไม่ชัดเจนหรือไม่เคลียร์ถ้าเรายังได้คุยกันต่อไปอ่ะ อีฟมองว่าจากสิ่งที่มันคลุมเครืออึดอัด มันน่าจะ turn out ออกมาเป็น ในจุดที่เขาชัดเจนมากยิ่งขึ้นน่ะแสดงออกอะ flirt อะแสดงออกมากขึ้นว่าเฮ้ยเขาจีบเรานะแล้วมันก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นมากขึ้นอะค่ะประมาณนี้นะ คร่าวๆนะคะใครสนใจอยากจะรู้ลึกกว่านี้ทักมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะที่ IG นะชื่อว่า starguidance.tarot นะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้ที่ตรง description นะ อย่าลืมเข้ามานะจ๊ะ มีดวงรายวันแล้วก็เป็น pick a card ให้เล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวทีนี้ลองไปดูสถานะสุดท้ายแล้วนะ คนโสดเป็นไงกันบ้าง ชาวราศีพิจิก คนโสดทำงานหนัก คิดมากคิดเยอะในเรื่องของหน้าที่การงาน สิ่งที่ได้รับมอบหมายนะคะ ความรักเข้ามาจริงๆก็ไม่ได้เชิงว่าจะปฏิเสธ แต่ว่าเรา เหมือนยังไม่ค่อยอินกับมันเท่าไหร่นะคะ ก็ดูๆทรงๆกันไป หมายถึงว่าให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับไม่ได้ คือเข้ามาคุยฉันก็คุยอ่ะ แต่ว่าฉันก็ยังคงครองโสดอยู่ คงไม่ได้จะรีบหรือปักใจที่จะ เป็นคนคุยละกัน คงไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ดูเพิ่มนิดนึงอะไรเนี่ย Let your friend help you นะคะ โอเคเหมือนกันนะที่เราจะปรึกษาเพื่อนนะ เพื่อนจะได้คัดกรองแล้วก็ช่วยวิเคราะห์นะ ในความรักความสัมพันธ์หรือคนที่เข้ามาได้ attraction เรารู้สึกว่าคนคนนี้มันก็มีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เราหยุดมองเขาเหมือนกันนะ express your love เร็วๆนี้เราอาจจะเปิดใจมากขึ้นก็ได้ค่ะนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าแล้วจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่บอกอะไรได้บ้าง ได้มากจากนี้อีก ได้มากกว่านี้อีกนะ สำหรับคนโสด The Empress King of Wands และก็ Eight of Cups นะคะ Pay attention to the red flag Flirt และ Codependency ใดๆก็ตามความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จริงๆแล้วเราก็เป็น The Empress อยู่แล้ว คือเป็นคนที่มีความสุขในตัวเองอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะอยู่คนเดียวจะบ้าคลั่งเกี่ยวกับการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่โอกาสที่เข้ามาเนี้ยค่ะ เราก็ มันก็สะดุดตาสะดุดใจอะนึกออกไหมแต่เราก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่บอกอะค่ะ ก็คือว่ามันโอเคนะที่เราจะ รับโอกาสใหม่ๆ หรือพิจารณาโอกาสใหม่ๆนี้เข้ามา แต่เราก็ต้องดูแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงว่ามันเสี่ยงเกินไปไหม ถ้วยที่ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ออกมาแบบนี้มันหมายถึงการทำอะไรที่มันเกินตัวก็ได้ หมายถึงว่าเราลงไปเล่นในความสัมพันธ์ที่มันเสี่ยงหรือเปล่า เมื่อกี้มี pay attention to the red flag มาด้วย ก็ดูให้ดีว่าคนนี้เขาโสดจริงๆไหมอ่ะนะ หรือเขาหวังอะไรจากเราไหม มี codependency เนี่ยเขามีภาระพันธะอะไรที่อยู่เบื้องหลังไหมที่เราไม่รู้อะนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับ 3 สถานะจบไปเรียบร้อยสำหรับราศีพิจิกนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้อีฟด้วยนะ ถึงแม้จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ อีฟอาจจะยังอ่านไม่เก่ง แต่ก็ให้โอกาสอีฟหน่อยนะคะ อย่าลืมกดแชร์นะ อีฟจะได้มียอดตามเยอะๆบ้างนะคะ เผื่อว่าในอนาคตนะ อ่านเก่งแล้ว เพื่อนๆจะได้ฟังแบบนอนหลับฝันดี ฟังแบบ flow flow นะคะ หรือเข้าไปกดติดตามอีฟได้ที่ IG starguidance.tarot นะคะ มีดวงรายวัน มี pick a card แล้วก็รับดูดวงส่วนตัวด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ